สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆครับวันนี้วันที่ 12 ธันวาคม 2565 นะครับ ผมเข้ามาเพื่อที่จะตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มของฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนะฮะ ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือ ที่จะทำการตัด วันนี้2ต้นนะฮะ เพราะว่า ใบของเขา ถูกทำลายนะฮะด้วยเชื้อราแล้วก็ ผมจะตัดแล้วก็ใส่เข่งนะฮะแล้วก็ไปกองรวมกันไว้บริเวณนั้นนะฮะแล้วก็เผาทำลายนะครับไม่งั้นเชื้อรา ที่เกิดขึ้นที่ใบนะครับ จะ ไป โดนกับต้นอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะทำการตัดแต่งเนี่ยผมก็ทำการเติมปุ๋ยสะสมอาหารไว้ที่ต้นโดยใส่ปุ๋ยสูตร 15 5 20 บวกกับ 17 เสมอนะฮะ ประมาณ2เดือนนะครับ สะสมไว้ก่อนแล้วก็ดูช่วงจังหวะเวลาให้ถูกต้องนะฮะการตัดแต่งที่ถูกต้องจริงๆแล้วควรจะตัดแต่งในช่วง ฤดูฝนนะครับเพราะว่า หนึ่งก็คือ มีน้ำเต็ม ที่นะครับพืชได้รับน้ำเต็มที่สองก็คือใบที่เขาแตกออกมาเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องของอาการซันเบิร์นให้เราเห็นนะเพราะว่า ใบอ่อนที่ออกมาเนี่ย เขาออกมาก็จะเจอแดดที่ไม่แรงมากนะฮะ ก็ทำให้เกิดความเสียหายน้อยนะฮะ อันนี้จะมีแมลงหวี่ขาวที่ต้นนะฮะแล้วก็มี ผลอ่อนนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวอันนี้เราตัดออกให้หมดนะฮะคือหงเป่าสือโซนบ้านผมเนี่ยจะมีแมลงวันทองนะฮะเข้ามาทำลาย ผลตั้งแต่เรียงเล็กๆนะครับ ซึ่งเราก็ ไม่ได้ฉีดยานะฮะเข้ามาเจาะตั้งแต่ ดอกก็เป็นดอกรุ่นนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ดอกรุ่นนี้ โดนเข้าทำลายจากแมลงวันทองแล้วนะฮะตั้งแต่ยังไม่ได้ รับการผสมนะครับเขาก็เจาะไปเรื่อยนะฮะแมลง ก็นี้เดี๋ยวผมตัดเสร็จทรงพุ่มจะเหลือแค่เม็ดกว่าๆแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ
ได้ทำการตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็ ผมตัด แต่งไม่เหลือเลยนะฮะเพราะว่าใบที่เขามีอยู่เป็นใบที่ มีเชื้อ ราเข้าทำลายเยอะพอสมควรนะครับ ก็ ใบชุดที่ผมตัดทั้งหมดเนี่ยผมเอาไปกองไว้เพื่อที่จะเผาทำลายในอนาคตด้านนู้นนะฮะ ก็ทำคลิปเก็บไว้ก่อนนะครับวันนี้วันที่ 12 ธันวาคม 2565 หลังจากนี้ ที่เราได้สะสมอาหารไว้ที่ต้นก่อนตัดแต่งแล้วเนี่ยอีกกี่วันจะแตก ตาใบออกมาชุดแรก เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะฉีดพ่นสารตัวไหนเพื่อกำจัดเชื้อรา ชุดเดิมที่จะกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ เพื่อนๆก็คอยติดตามดูแล้วกันนะฮะท่านไหนที่เข้ามารับชมและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง ipom family วันนี้ ผมขอขอบคุณทุกคนเข้าชมจนจบคลิปนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะฮะก็วันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ